สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระบูชาหลวงพ่อทวดนะครับ องค์เล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับ ฐานแค่ 1.5 นิ้วนะครับเพื่อนๆ เป็นเนื้อว่านล้วนๆนะครับ ผสมดินกากยายักษ์นะครับ ปลุกเสกสร้างของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ออกแบบพุทธศิลป์ได้สวยงามมากๆนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ อยู่กับผมมาก็น่าจะประมาณ ปี 49 นะครับที่ผมได้มาแต่พระเนี่ยสร้างตอนปี 39 นะครับ ก็ สร้างมาประมาณ 10 ปีแล้วผมถึงจะได้มานะครับ ใต้ฐานก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะฐานกว้าง วัดเป็นนิ้วเหมือนที่ผมบอกนะฮะ1 ครึ่งพอดีเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเซนก็ได้ประมาณสัก เกือบ4 เซนนะครับ 3.7 ประมาณนั้นนะฮะ ความสูงองค์พระเนี่ย ก็อยู่ประมาณ4 เซน ครึ่งนะครับ เป็นนิ้วก็ ไม่ถึง2 นิ้วนะครับ นะฮะแต่ รูปแบบสวยงามมากๆนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ งานสวยมากๆนะครับเพื่อนๆ แถมเป็นเนื้อว่านล้วนๆด้วยนะครับ อาจจะดูแลรักษายากนิดนึงไซส์เหมือนกับ องค์บูชาหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ถ้าไปวางหน้ารถก็กลัวแสงแดดความร้อนแล้วก็อะไรต่างๆอาจจะกระเทาะได้นะครับก็บูชาในบ้านน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆกลัวตกแตกเหมือนกันนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวมาลองซูมด้านหลังดูนะครับเพื่อน ผมกลัวมากเลยเพราะว่าเป็นเนื้อผงนะครับ นี่นะฮะ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ แกะบล็อกได้สวยมากเลยนะครับ เหมือนรูปปั้นหลวง พ่อทวดที่วัดช้างให้เลยนะครับ ออกแบบสวยงามมากๆนะครับ เริ่มมีคราบไข่ขึ้นตามอายุนะครับ พระก็26 ปีนะครับ ก็เริ่มมีอายุแล้ว คมชัดดีมากเลยนะครับ มีมิติ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ตั้งบูชาไว้มาเนี่ยนะเหมือนที่ผมบอกก็ประมาณ ปี 49 นะฮะ มาถึงวันนี้ก็ นานแล้วเหมือนกันนะครับ ที่ผมวางไว้นะครับ เลยถือโอกาสหยิบมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าแบบเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามเกี่ยวกับหลวงพ่อทวดอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ที่เสกโดยวัด ทรายขาวของอาจารย์นองนะครับ ตอนนั้นอาจารย์นองยังอยู่นะครับ ยังไม่ละสังขารนะครับ ก็ทันอาจารย์นะครับ เนี่ยนะถ้าวัดเป็นนิ้วมือก็ เกือบ4 นิ้วมือนะครับ ถ้าเจอก็ น่าใช้นะครับเพื่อนๆวางไว้ บูชากำลังแบบน่ารักน่ารักนะครับ ถ้ามีหิ้งเล็กๆเนี่ย เหมาะเลยครับ แต่ถ้าจะไปวางในรถเนี่ย ผมว่าน่าจะ กลัวว่าจะกระเทาะจากความร้อนอะไรเงี้ยนะแล้วเกิดมีการแบบ เคลื่อนตัวนิดนึงเดี๋ยว เสียหายได้ง่ายครับ ถ้าเป็นในรถน่าจะเป็นโลหะน่าจะเหมาะกว่า นะครับ แต่ไซส์ก็ประมาณบูชาหน้ารถนะครับ นี่นะครับกลีบบัวมีรอยขีดอะไรก็สวยไปหมดนะครับ ถ้าเจอก็ลอง นำมาบูชาดูนะครับเพื่อนวันนี้ผมอาจจะสั้นๆนิดนึงนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ นี่พยายามจับแบบเกร็งเหมือนกันนะครับ กลัวท่านจะตกนะครับ ผมไม่ได้ลองอะไรนุ่มๆไว้นะครับ ตกมานี่เรียบร้อยเลยครับ โอเคครับเพื่อน เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูใต้ฐานอีกสักนิดนะครับ ใต้ฐานเป็นกลวงๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อน ลากันไปด้วยหลวงปู่ทวดเนื้อว่านดินกากยายักษ์เป็นองค์บูชาหน้ารถเล็กๆนะครับ 1.5 นิ้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ